ป๋าตัดน้ำไงครับบุญห้ามใช้น้ำ ห้ามใช้น้ำ ตื่นตื่นตื่น เกิดเรื่องแล้วตื่นตื่น
อะไรปลุกทำไมอ่ะกำลังนอนสบายเลย นี่วันนี้มานอนอยู่โรงแรมนะคะ เตียงก็ดูดวิญญาณ
เตียงนุ่มนุ่ม
เตียงนุ่มแน่น
สบายมาก
มีอะไรมาให้ค่ะ
สบาย อะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ ตามมาเที่ยวยังจะตามมาหลอกหลอนอีกเหรอไอ้แบบเนี้ย
จับคนละใบค่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะแคมจับด้วย
อะไรอะแห้ง
น้ำอะไรคะ
แคมูลต้องใช้ชีวิตอยู่บนบก แบบแห้งๆทั้งวันเด็กจิ๋วต้องใช้ชีวิตอยู่ในน้ำทั้งวัน
ชอบเลยสิเล่นน้ำทั้งวัน
ทั้งวันเลย
เย้ เล่นน้ำ
แห้งเอาแห้งอดเล่นน้ำเหรอ
ใช่
อุตส่าห์มาพูลวิลล่า
เด็กจิ๋วไปลงน้ำ
เย้ลงน้ำเลย นี่ค่ะพูลวิลล่าของเรา กระโดดเลยนะคะ1 2 3
แปรงฟันนะคะ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ห้ามใช้น้ำไหมคะห้ามใช้น้ำ
แปรงฟันนิดเดียวไม่ได้แบบตัวเปียกแค่เอาเข้าปากบ้วนกุ๊ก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 
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามใช้น้ำเลย กินน้ำได้อย่างเดียวแข็งแห้ง
แปรงแห้ง เอาไอ้นี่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 แล้วตอนที่มันฟูอยู่ในปากอ่ะ
ก็บนทิชชู่เช็ดอ่ะมีทิชชู่เช็ด อ่ะลองดู
งั้นเราไม่แปรงละ
ลองดูลองดู
ไม่แปรง งั้นวันนี้ไม่ต้องแปรงฟัน
เออก็ได้
ได้ไหม
ได้
ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่เดี๋ยวพอกินอะไรก็ไป
แล้วก็เช็ดหน้าไปอ่ะผ้าแห้ง
น้ำ
เย้ชีวิตแบบเปียกชีวิตแบบเปียกมีความสุขที่สุดอะจุยเดี๋ยวนะคะป๊า
อะไรคะ
แม่จิ๋วจะขึ้นไปกินข้าวเช้าได้ยังไงคะป๊าไม่ให้ขึ้นน้ำนี่คะ
ขึ้นไม่ได้ค่ะ
อ้าว เราจะกินข้าวยังไงอะคะ
ไม่ต้องห่วงข้าวเช้าจงมา
คะ Floating breakfast เย้ชีวิตแบบเปียกมันดีที่สุดเลย เดี๋ยวนะคะหมดนี้ของเด็กจิ๋วหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เย้ ฟินสุดๆเลยค่ะน่าสงสารแคมูนะคะไม่รู้ตอนนี้ไปกินอะไรอยู่
กินอาหารเช้าบนบกโอ้ยสบายนี่มีทั้งข้าวต้ม มีปลาเปรี้ยวหวานไข่ดาวเบคอนขนมปังนี่เกาเหลายังมีเลยขนมปังปิ้งโอ้โห ไม่รู้ป่านนี้น้องพิมเป็นยังไงบ้างกินในน้ำไม่น่าจะสบายดูสิ
เด็กจิ๋วได้กิน floating breakfast ชมวิวหลักล้านโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ แต่ว่าเริ่มเมื่อยแล้วค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าเด็กจิ๋วตัวเตี้ยเด็กจิ๋วถ้าเกิดได้ยืนปกติจะเป็นอย่างนี้มันต้องเขย่งอะค่ะ
<laughs>
ขอไปนั่งขอบสระได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมคะ
อยู่ในน้ำเท่านั้นค่ะ
มีความลำบากในการกินนะคะเนี่ย ขนมปัง โอ้ยไม่ถึงอะค่ะ มันจิ้มยากอีกเอารับยากลำบากมากเอาไม่เอาแล้วก็แล้วกันค่ะ ไหนชิม เอาส้มสิไหมคะ ไม่ถึงอะค่ะส้ม ลองฝั่งนี้สิคะฝั่งนี้ถึงค่ะฝั่งนี้ถึง
อร่อยมากเลย ไม่พอก็เดินไปตักได้ สบาย
เย้ สบายสุดๆได้เล่นน้ำทั้งวันเลย บ๊ายบายนะ
อ๋อ อุ๊ยมีคอนเสิร์ต BTS ให้ดูด้วย โอ้ยวีร้องเพลงวีจองกุกโอ้ยร้องเพลงอ่ะหยุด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  จะทำอะไรคะ
ขอดูด้วยค่ะ
ไม่ได้ค่ะอยู่ในน้ำห้ามใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เดี๋ยวมันเปียกน้ำค่ะ เดี๋ยวแม่ดูแทนให้เอง
ป้าคะหนูขอโทรศัพท์มาได้ไหมคะ
ไม่ได
ไม่ได้ค่ะนะไม่ได้นะคะ
้
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ลงน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะช็อตนะคะ
ไม่ค่ะก็ทำแบบนี้ค่ะ
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวมันร่วงค่ะ นี่ คนอยู่แห้งๆก็ใช้ได้ ถึงแม้จะไม่ได้อาบน้ำไม่เป็นไรลมมันพัดเย็นสบาย ไม่ได้เข้าห้องอับๆใช่ไหมเราก็อยู่ใน
ถ้าไม่กินอะไรแปลกๆอ่ะ
<laughs> เวอร์แล้ว อ๋อตีลังกาอ่ะน้องพิมพ์
คะ
นี่ น้ำชายามบ่าย ชุด afternoon tea มาเสิร์ฟแล้ว
อุ้ยขอบคุณนะคะที่เรียกหนูไปกิน
หยุดหยุดค่ะ หนูขึ้นมาไม่ได้นะคะ อันนี้เขาไม่ได้เป็นแบบลงน้ำเขาเป็นแบบอยู่บนบกค่ะ นี่นี่นี่มีอะไรเนี่ย เค้กช็อกโกแลตโอ้แล้วมีแซนด์วิช มีแฮมเบอร์เกอร์โห
แค่มูจะเป็นลูกแม่นะคะเขาก็มานั่งที่ตรงนี้สิคะ
ก็ปาเขาตั้งกฎกินเลยดีกว่า นี่ มีชาด้วย ชาผลไม้ หอมมาก น้องพิม
อ่ะเดี๋ยวถาดมารอแล้ว
ชาอร่อยมาก ฮะ
เอาถาดมารอแล้ว
ไปเอาถาดมาจากไหนอะ
อ่ะเดี๋ยวป้าไปส่งมาก่อนนะแบ่งกันเสิร์ฟเขาก่อน
ฮะ
อ่า กินต้องกินในน้ำอ่ะเชิญครับถ้าจะเอาน้ำแล้วบอกเดี๋ยวมาเสิร์ฟ
กินมากค่ะ
ป๊า
หืม
ถาดใหญ่มากอะ
จานเล็กกระจิ๋วหนึ่งค่ะ คุณมีสโคนด้วยค่ะอร่อยมากเลยค่ะ
อืม
เป็นไร
ต้องขย่งค่ะ
ก็นี่เผอิญแบบว่าเตี้ยไง ถ้าเกิดว่าสูงๆก็จะกินสบายไง นี่นั่งกินบนบก กินน้ำส้มอ่ะอยากจะเปลี่ยนเป็นน้ำชาก็วาง เปลี่ยนเป็นน้ำชา
หนูก็ทำได้ค่ะ
เปลี่ยนเป็นน้ำส้มดีกว่าอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยอยากเปลี่ยนเอาคาราเมลบ้างดีกว่าเห็นไหมคะเนี่ย
นอนกินก็ได้ค่ะ อ่ะนอนดูอ๋อดู BTS โอ้โหสบาย
โอ้ป้าคะอย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมสิคะทำไมหนูไม่ได้ดู iPad นะคะมันก็ดูได้นี่ค่ะใส่ในนี้ในน้ำอะค่ะ
ได้ได้ห้ามลงน้ำนะให้อยู่ในถาดเท่านั้นiPad มาแล้วค่ะ
เย้
ห้ามตกน้ำเด็ดขาด
ค่ะ
อ่า
ฟินเหมือนกันค่ะลอยน้ำไปด้วยเล่น iPad ไปด้วยแล้วกินไปด้วยค่ะ
นี่แม่นี่ลอย ลมพัดเย็นสบาย
หนูก็นอน
ลมด้วยเนี่ยไม่ต้องกลัวแดดหมวกเหมือกก็ไม่ต้องใส่สบาย
แต่ว่าหนูได้ออกกำลังกายนะคะนี่เห็นไหมคะจบคลิปนี้ผอมแน่ ว่ายน้ำแล้วใช่ไหมคะ อยากจะกลับไปดู iPad ก็ดูได้ อยากจะกินขนมก็ทำได้ เห็นไหมคะ ดีกว่าอยู่บนบกเยอะเลยค่ะ
อยู่บนบกแห้งๆก็ออกกำลังกายได้ค่ะนี่สบายด้วยดูสิ ริมทะเลนะอ่ะ sit up sit up sit ขึ้นไหม โอ๊ยหัวติด 1 2 3
ช่วยดึง <laughs> ซิทอัพสิเอา
ไม่ไหว
กระโดดตบไหม
กระโดดตบเหรอไม่ออกแล้วกันอยู่บนบก
วิดพื้นวิดพื้น
นอนนอนนอน plank แล้วกัน plank พอได้นะ อ่ะอย่างนี้เหรอ plank ไม่ขึ้นเลยอ่ะนอนแล้วกัน ไม่เป็นไรแม่นอนแล้วกันนอนหลับไปเลย
อยากนอนบ้างอะทำไงดีคะ ว่ายน้ำทั้งวัน อ๋อ หนูก็นอนได้ค่ะ ฟินสุดๆ ฟินสุดๆ ฟินสุด
โอ้ยกินน้ำมากปวดฉี่เลยตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
นี่หนูก็เข้าได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะทำอะไรคะ
ฉี่ในสระไงคะ
ไม่ได้ค่ะนี่เป็นสระของโรงแรมนะเขาห้ามฉี่ลง
แต่มันไม่ใช่สระของโรงแรมมันเป็นสระส่วนตัวห้องเราไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขามาเก็บตังค์หนูนะห้ามฉี่เด็ดขาดค่ะ
ทำไมคะ เขาไม่รู้ก็ไม่ต้องบอก
ไม่ได้ค่ะห้ามฉี่เด็ดขาดค่ะ
แล้วทำไงอะคะหนูก็ฉี่ไม่ได้สิคะ
กั้นไว้ค่ะกั้นเอาไว้กั้นเอาไว้เลยนะคะจนกว่าจะจบเกมค่ะห้ามฉี่เด็ดขาด
จริงเหรอคะแกมูหนูปวดฉี่ทำไงอะคะปวดฉี่ปวดฉี่
กั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้ตลอดทั้งวันเลยเป็นไงล่ะอยู่ในน้ำเป็นไงล่ะ
ปวดฉี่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 
เสร็จละกดน้ำดีกว่า ป้า
อะไร
ทำไมมันกดน้ำไม่ได้มันเหมือนกดแล้วมันไม่มีน้ำออกมา
ป๋าตัดน้ำไงครับบุญห้ามใช้น้ำ
ฮะ
ห้ามใช้น้ำ
แล้วที่ฉี่ไว้อะ
ปิดเอาไว้
ไม่เอา